โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนี่ก็ ไม่กับผมนะครับ ARMOR TV นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเซิร์ฟ Hunger Games กัน อีกแล้วนะครับนะ โอเคนะฮะก็กระตุกนิดนึงนะฮะ โอเคเริ่มละ เอา วิ่งเร็ว เปิดกล้องโอเค โอเคโอเคโอเค เร็ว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  นี่อย่างนี้อย่างนี้ อ่ะจัดไป ตีตีตี ตีไม่ได้ เริ่มไม่ตีดิเร็วตีตีตี อะไรของเขาวะเนี่ย ตีดิ ตีดิ นี่นี่ตายเรียบร้อยครับชนะไปแล้วนะครับนะ ก็โอเคคลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับชนะ เซิร์ฟนี้เป็น SG 99 นั่นเองนะครับนะก็คนเล่นน้อยนะฮะ ชนะได้ไวหน่อยนะครับนะ โอเค ผมก็ไปชนะ ผมก็ชนะอีกแล้วนะครับนะใครที่อยากเล่นกับผมนะฮะทักไลน์มานะครับ ID ไลน์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ บ๊ายบายครับ